ก็ดูน้องเพลินๆไปเธอนั่งกินข้าว ปากปายสวยเนอะทุกคน ดูเพลินจ้ะสีผมสวยแล้วใดๆคืออยากได้เสื้อปุ๋ยล่าสุดจะทำเสื้อปุ๋ยมาใส่เองค่ะ ไปไปโอดิโอ โอ้โห สุดจัดเคยทำแล้วนะ น้องเคยทำแล้วนะ เสื้อปุ๋ยเขาเอ็นดูอะอยากได้เสื้อปุ๋ยพี่พี เอฟ ซี คนไหนมีส่งให้เธอด้วย เธอบอกเธออยากใส่ น่ารัก ใช้ชีวิตคนเดียวสบาย ชิวๆมีเงินสักอย่างอะเนาะทุกคนว่าไหมเออ อะไรมันก็ง่ายไปหมดอะเออ เอาจริง สบายชิวๆอยากกินก็กินอยากนอนก็นอน feel แบบโอ้พักผ่อนจริงๆ เหมือนน้องนุกก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็ วงน้องเนาะอืม น้องปายก็นี่แหละ น้องไม่รู้มีความรู้สึกน้องมีมีน้องคนเดียว มีตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องก็ใช้ชีวิตได้ดี เขาไม่มีความรู้สึกว่าเขาเหงาหรือเขาอะไรเลยอะ่ะ อืม ไม่มีความ สำหรับบุ๋มนะ ไม่มีความรู้สึกว่าฉันตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย สบายชิลมากไปไปโอดิโอนางน่ารักกินข้าวเสร็จมีทาลิปเด้อทำเป็นเอาลิปแม่น้อยมาโชว์ อยากทาละสิ น่ารัก
เมื่อวันก่อนไปสำรวจสนามช้างมาแหละ คนอย่างเยอะ
คุณประมาณเขาทำโรงงาน
สนามช้างบุรีรัมย์เหรอ ทำคิ้วด้วยไหม No คิ้วมีตั้งแต่เกิด
โรงโรงงานเขาสร้าง
รู้จักอินเน็ตไหม อินเทอร์เน็ตเหรอลูก ทำสีเทาเหรอครับ สีเขียวอะครับ
พูดถึงโรงงาน infrastructure โครงสร้าง ของโรงงาน
ไม่ชอบการทำสีเพราะว่ามันต้องทำทำสีเสร็จแล้วมันต้องใช้ยาผสมกับผมม่วงอ่ะ มันก็เลยทำให้เล็บมือม่วงแบบอะไรม่วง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  แต่ถ้าได้ทำแล้วก็ต้องยอมรับ
ไปอยู่บ้านเลยออฟฟิศอยู่ที่ ผมซื้อที่ไปแล้ว ไม่ผมซื้อที่
ไม่ได้อยากทำเสื้อปุ๋ยขายอยากทำใส่เอง ฉันนภาพานิช
ไม่มีตังค์
รับส่งปุ๋ยไปให้เธอกิน
เริ่มแรกของแก ประมาณร้อย ไปถามว่า
พี่ไปอยู่ไหนคะเสียงดังมาก อยู่ข้างโรงสีครับ
เอาน้ำไปหล่อเย็นข้างล่าง
เคยทำเสื้อปุ๋ยอยู่เคยแล้ว แล้วมันก็หมดแล้วไงทำมาเยอะ ก็แจกแจกแจกกันใส่
ก็คือเอาน้ำไประบายความร้อนออกแล้วก็เอาน้ำที่มันเย็น สาดน้ำแทน ก็กลายเป็นที่
วันที่หกนี้มีไลฟ์สดกับออมแอมแล้วก็ซุ้มสายตันนะจ๊ะ
อยาก ตั้งใจเพิ่มคนเดียว นี่
ผู้เชี่ยวชาญก็ทำงาน
ตอนนี้กลับบ้าน
เขาบอกมีอะไรให้บอกมันมีอยู่ด้วย เออรู้จักรู้จัก
ใครมีเสื้อปุ๋ยอยู่บ้านที่แบบว่าที่มันแถมมากับปุ๋ยจริงๆอ่ะ ส่งมาให้ผมใส่เลยนะผมอยากใส่
อันนี้ผมกำลังจะ
เพราะว่า
จะติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
มันเป็นความเท่
ได้
ยอดวิวผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยอ่ะผมฟังไปแล้ว สองร้อยสามแปดล้านวิวอยู่นั่น
เอาแล้วใช้งานคนไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่คน
ถ้าพี่ปายทำเสื้อปุ๋ยมาแม่ขอผ่านแม่ต้องใส่ครับ
เราก็เจริญ วันเมื่อวานไปร้องเพลงกับผมบอก
เสื้อปุ๋ยแบบ
ว่าเป็นไป
เจริญผลมิตรผลอะไรอย่างเงี้ย
แนว
การค้าพาณิชย์ น้ำยางดีอะไรอย่างเงี้ย
ไป
ใช่พวกตากระต่ายบินพวกยาฆ่าหญ้า
กินข้าว
ก็เดี๋ยวเราใส่
เพราะว่าเอา เป็นเรื่อง ของ โซลาร์เซลล์
ขอบคุณลูกค้าไม่มีแคบหมูนะคะ
โซลาร์เซลล์
ไม่จ้า
ตลาด
สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
มันมหาศาล
ไปแล้วแล้ววน
ได้เลย
ก่อน
ใช้ระบบ
วางก่อน
เพราะว่าตอนนี้เอ่อ
เกือบไม่มีเงินจ่ายแล้ว
ที่เป็น
ทุกคนลิฟต์เยน้อย
โซลาร์เซลล์ของบริษัท
ลิฟต์ไม่น้อยพม่า
ย้อนหลัง
ฝังทอด ฝังทองรุ่งนิมิต
ที่ วัดโซลาร์เซลล์ ให้
ลิฟต์ธรรมดามันธรรมดาไปนี่มันคือลิฟต์ฝังทอง อ้า พี่คำขอบคุณครับ ใครอีกอะ ขอบคุณครับพี่เชอรี่
ไปได้ ไปได้อีกเยอะพัฒนาได้อีกเยอะเลย ที่
เสื้อปุ๋ยตัวแพงไหม ก็เสื้อที่มันแถมปุ๋ยที่มันได้มาฟรีที่ไม่ ไม่ได้เสียตังค์เสียแค่ซื้อค่าปุ๋ยขอบคุณครับ
ไม่ต้องมีการปตท
ว่า
คุณโลหะคุณโลหะ ตอนนี้ตอนตลาดแบบนี้ใช้แอร์ก็ ใช้ ของแกได้ สามเจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไฟก็ยังเพิ่มเติมก็คือไม่ได้ทำ ก็ซื้อไป
เดี๋ยวนะกินข้าว อาจจะเลย
ไม่ได้ขับรถมานั่งมอไซค์มา
ไม่มีเยอะอย่าง ผมได้ คน เองคนอะไร
จริงๆผมไม่ค่อยโกรธหรอก
อืม
แต่พยายามต้องต้องมี กลับกลับมาพี่บ้า
เพราะ
โอ้ปวดแข้งปวดขา
เมียความพยายามว่าเขา
ที่ ทางคิดอย่างพวกเราเหมือนกัน
พอเมีย พอเมียตาย ตาย แกมาเรียนด็อกเตอร์ รับจ้าง เมียก็ติดมา ว่าแกเป็นดาว คุณเข้าไปคุณเข้าไปหนัก
ทำไมคนเราถึง
จบแล้วสามร้อยมิลลิลิตร จะขึ้นเครื่องยังไงเนี่ย
เป็นขนาดนี้
จริงจริงจริง
คนที่เขาดาวนะดาว
แล้วตัว ตัวคนคนที่ดาวนี่มองอะไรเป็นสีเทา
ไปไหนอะ
ไม่รู้ความหมายคืออะไรทำไม แต่
คนเรามันต้องใช้โทรศัพท์เรียกแกร็บป่ะ
พอรู้ว่า เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญ
มาธนาคารธนาคารก็ปิด วัยรุ่นวุ่นแต่กับธนาคารทั้งวี่ทั้งวัน คนเราอะ โอ้หาวนอนหาวนอน อยากเข้าร้านหนังสือนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอ่านหนังสือเลย ด้วยน้ำปะ มีอะไรเลย ผมไม่ได้เป็นคนขี้ลืมนะทุกคน เออเรียกแก๊ปแล้ว